สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่1 เมษายน 2568 นะฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้เห็นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกๆคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดินทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับจดไปนะครับฮานอยพิเศษ7กับ8นะ7กับ8นะครับ7กับ8 7 8 0 2 3 4 5นะครับชุดวินนะ7007 7117 7227 7007 7227 7337 7447 7557นะ8338 8448 8558นะส่วนตัวรองก็8082 7072นะครับตามนี้นะพูดง่ายๆว่า3 4 5ก็เด่นว่างั้นเถอะนะมันจะมาตัวหนึ่งละ แต่ไม่รู้ตัวไหน ประมาณนี้ครับ คิดว่าน่าจะมาเลขคี่อ่ะไม่3ก็5ละประมาณนี้นะครับเอาไปจับคู่กับ7กับ8เลยนะ7กับ8นะครับ73 75 83 85ระดับนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับชนชอบค่อยนำไปใช้ชนหมายถึงว่าชนกับสำนักอื่นนะครับสำนักที่มันแม่นๆเหมือนกันนะ สำนักที่มันแม่นๆเหมือนกับช่อง VIP เลยแหละอย่าไปเอาช่องที่หลอยถ้วยมาเทียบนะบอกไว้ก่อน หาช่องที่แม่นๆนะครับที่คนดูไม่เยอะ ถ้าคนดูเยอะนี่มันเลขมันจะเป๋ เลขมันจะเป๋เลขมันจะเฉ เพราะว่าส่วนมากคนที่ดูเยอะๆเนี่ยคนที่เข้าไปดูนี่บางคนก็โชคไม่ดีใช่ไหมไม่มีโชคไม่มีอะไรก็มีเหมือนกันไปขาดลาภเขาว่างั้นเถอะพูดง่ายๆไปขาดลาภเขาเขาก็ทำให้เขาเป๋ไปด้วยประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดมันก็อยู่ในระหว่างดุลพินิจพิจารณาของแผนกจัดโชคจัดลาภให้เรานั่นแหละประมาณนี้ครับ ครับตามนี้นะครับเดี๋ยวเอานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้เนาะ สวัสดีครับ